นายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็มีการ สักการะพระบรมรูปนะครับ
ท่านนายกคะ
สีหน้าก็ยิ้มแย้มนะครับไหว้ทักทายสื่อมวลชนนะครับ ไหว้ทักทายสื่อมวลชนครับตามคำเรียกไปนะครับ นี่นะครับก็พร้อมกับคุณหมอพรหมินทร์นะครับ จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปหรือไม่นะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งมาติดตามรับชมในไลฟ์ไทยรัฐสดจัดนะครับขณะนี้เราอยู่กันที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับนี่ครับนายกก็มีการตรวจ โลหะนะครับโดยทีมรักษาความปลอดภัยนะครับก็เป็นไปตามมาตรการของศาลรัฐธรรมนูญที่ทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ให้ตรวจอุปกรณ์อาวุธโลหะต่างๆนะครับเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยที่ ในห้องกระบวนการพิจารณานะครับ วันนี้สวม ชุดสีดำนะครับ